สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีสูตรในการคำนวณกำลังวัตต์ Power Amp มาฝากกันนะครับ สำหรับสูตรที่ใช้ในการคำนวณกำลังวัตต์ของ Power Amp นะครับก็จะมี ง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ สูตรที่ใช้ในการคำนวณกำลังวัตต์ Power Amp นะครับก็จะมีอยู่ว่า P เท่ากับ E ยกกำลังสองส่วนด้วย R นะครับ สูตรก็จะมีสั้นๆอยู่แค่นี้ ทีนี้ก็มาดูว่าอักษรแต่ละตัวนั้นคืออะไรนะครับ ตัว P นะครับ ตัว P ก็คือพลังงานไฟฟ้า มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ นี่ก็คือตัวที่เราจะมาหานะครับ P ก็เท่ากับ E ยกกำลังสองส่วนด้วย R ส่วนตัว E นะครับก็คือแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ ส่วนตัว R นะครับก็คือค่าความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่า แต่ละอันมันคืออะไรต้องทำยังไงก่อน อันดับแรกนะครับเราจะต้องทราบค่าของตัว E กับตัว R ก่อนนะครับ ในที่นี้เราทราบค่าตัว R แล้วนะครับ ตัว R ที่ผมจะมาทดลองในวันนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับ 4 โอห์มนะครับ 4 โอห์มนี้ก็คือเป็นโหลดนะครับ แน่นอนในการต่อ power amp มันจะต้องมีโหลดนะครับ ตัวนี้ผมใช้ ดัมมี่โหลด นะครับ ดัมมี่โหลด ขนาด 4 โอห์มต่อเข้าไปที่ขั้วลำโพง ตัวนี้ก็จะมาใช้แทนดอกลำโพงนะครับ เวลา test มันจะได้ไม่เสียงดังนะครับ เพราะว่าเวลาเรา test เราจะ test ที่กำลังวัตต์เต็มที่ของ power amp นะครับ ตอนนี้ได้ทำการต่อไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ต่อเข้าขั้วของขั้วต่อลำโพงแล้วนะครับ ต่อกับ power amp แล้ว ทีนี้ต่อไปก็มาดูค่า E ค่า E ก็คือแรงดันไฟฟ้า ตัวนี้เรายังไม่ทราบค่านะครับ เราจะต้องมาวัดก่อน ในการวัดเราจะต้องป้อนสัญญาณ sine wave เข้า power amp นะครับ power amp เราจะต้องเปิดเครื่อง เราก็ต้องป้อนสัญญาณเข้าไปให้ power amp มันทำงานเต็มที่นะครับ เราถึงจะทราบค่าแรงดันตัวนี้ พอเราทราบค่าแล้วเราก็เอามายกกำลังสอง นั่นก็หมายความว่าเอาตัวมันเองนี่แหละครับ คูณตัวมันเอง ก็จะได้ค่าออกมานะครับ ก็มาดูวิธีง่ายๆนะครับ ค่า R เราทราบแล้ว ส่วนค่า E เรายังไม่ทราบค่านะครับ เราต้องมาหาก่อน โอเค เราจะต้องมีอุปกรณ์หรือเครื่องมือในการวัดนะครับ อยู่ 2 ชนิดนะครับ ก็ชนิดแรกก็จะเป็นออสซิลโลสโคปนะครับ มาจับสัญญาณรูปคลื่น sine wave นะครับ อุปกรณ์ที่ 2 ก็จะเป็นมัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์ก็จะมีทั้งแบบอนาล็อกและก็แบบดิจิตอลนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้แบบอนาล็อกนะครับ โอเค ก็มาดูนะครับ อันดับแรก เราจะต้องป้อนรูปคลื่นสัญญาณ sine wave เข้าไปที่ power amp ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เร่งนะครับ ให้สัญญาณมันคลิปดูนะครับ นี่ก็คือสัญญาณคลิปมันตัดยอดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ผ่อนสัญญาณลงมา ให้รูปคลื่นสัญญาณมันโค้งสวยๆนะครับให้มันพอดี แล้วก็มาดูแรงดันนะครับ นี่เราได้ค่าแรงดันหรือค่า E แล้วนะครับ ตอนนี้ผมวัดได้ที่ประมาณ 22 โวลต์นะครับ 22 พอทราบค่าแล้วก็ผ่อนสัญญาณหรือปิดสัญญาณไปนะครับอ้าวเมื่อกี้แรงดันได้ที่ 22 โวลต์นะครับ นี่นะครับ แรงดันเราได้ 22 โวลต์เมื่อกี้ ค่าความต้านทานหรือค่าอิมพีแดนซ์นี้ได้เท่ากับ 4 โอห์มนะครับ ทีนี้ก็เราจะมาแทนค่าลงไปแล้วก็มาคำนวณในการคำนวณนะครับก็ 22 โวลต์ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย 4เราก็ไม่ต้องไปคิดคำนวณมือมันปวดหัวนะครับ นี่ครับมีเครื่องคิดเลขนะครับ เครื่องทุ่นแรงมาแล้ว เมื่อกี้ 22 โวลต์ใช่ไหมครับแล้วก็เอา 22 ยกกำลัง 2 ก็คือ 22 คูณ 22 นั่นเองนะครับ ก็ลองเท่ากับดูได้ 484 นะครับ แล้วก็ส่วน 4 ก็หมายความว่าหาร 4 นะครับ นี่นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 121 วัตต์นะครับ นี่เราได้ค่ากำลังวัตต์แล้วนะครับ ง่ายๆเลย นี่นะครับ ค่า P หรือค่า power ก็จะได้ค่าเท่ากับ 121 วัตต์ที่โหลด 4 โอห์มนะครับ ย้ำนะครับ ต้องบอกว่าที่โหลด 4 โอห์ม เพราะว่าเราต่อโหลด 4 โอห์มนะครับ นี่ก็ได้กำลังวัตต์ออกมาแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ